สวัสดีครับ ผมเต้ยคุง วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Minecraft โหมดเอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ ก็เราก็มาอัปเดตกันก่อนเนาะว่าผมเล่นอะไรไปบ้าง จากที่ผมไม่เล่นนอกรอบมา ก็อย่างที่เห็นเลย sugar cane ปลูกยาวยืดไปถึงนู่นเลย แล้วก็ข้าวก็ได้ปลูกเต็มแปลงแล้วเนาะ แล้วผมก็ไปได้ไปฟาร์มแร่มา ประมาณนี้เลย ไปเจอเหมืองรถไฟด้วย แล้วก็ข่าวดีอันนึงคือ เราเจอ spawner เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เดี๋ยวผมขอ craft เจ้าตัวบันไดลิงก่อนเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน เอามาเยอะๆเลย สิบแปด พอไหม อ่า ขาอันหนึ่ง อ่า ลองเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกัน มันคงจะได้ใช้ในอนาคตเดี๋ยวเนาะ ถ้าเกิดมันเหลือ โอ้ ก็เหลือหนึ่งอันอยู่ดีนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดู spawner เนาะ ทุกคนคิดว่าผมจะเจอ spawner อะไร มาคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วขุดลงกันไปเลย โอเค โอเค เราถึงแล้ว ก็ตอนที่ผมขึ้นมาผมก็พยายามต่อบันไดแล้วเนาะ แต่ก็ไม้หมดซะก่อน spawner ที่เราเจอก็คือ spawner แมงมุมเนาะ ก็ในอนาคตก็จะทำเป็นฟาร์ม เอ็กซ์ พี ได้เนาะ เป็นฟาร์ม เอ็กซ์ พี ของ spawner แมงมุมเนาะ ของในกล่องก็ผมยังไม่ได้เก็บเลย มาเก็บพร้อมกับผู้ชมเนาะ ดูซิเราจะได้อะไรมั่ง เอ่อ ได้บน เอ่อ กระดูก เก้า ชิ้น gunpowder ห้า ชิ้น แผ่นซีดี แคท สองอัน ถ่าน แล้วก็ ซีดี สิบสาม เหรอ แล้วก็กล่องฟรีหนึ่งอันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเพื่อเก็บของก่อนเนาะ ต่อบันไดขึ้นไปก่อนเลยก็จาก episode ที่แล้วเนาะ ที่ผมบอกว่าผมจะไปฟาร์มเพิ่มก็เหมืองใหญ่มาก จนตัวเต็มผมเลยต้องกลับขึ้นมาก่อน แล้วก็เจอ spawner ก่อนพอดีก็เลย จะมาอัปเดตให้ฟังกันก่อนว่าเจออะไรบ้าง ก็อย่างวันนี้อย่างที่ episode พูดไว้เนาะ episode ที่แล้วพูดไว้ว่า วันนี้เราจะมาหาสัตว์มาเลี้ยง ตอนนี้ข้าวผมก็เริ่มเยอะแล้ว นี่สามสิบสามอันแหละ เดี๋ยวอาจจะขยายฟาร์มใหญ่ขึ้นอีกสักหน่อยเนาะ ใช่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมเอาเชือกจากไหน มันจะมีพ่อค้าเร่ร่อนมาเนาะ แล้วผมก็มันขายแพงเกินไปอ่ะ ผมก็เลย อ่า ทำอุบัติเหตุให้มันไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้ว มันก็เลย drop เชือกมาให้ผมสองอันเนาะ ผมขอทำฟาร์มผักแป๊บนึงนะ โอเค โอ้ พังไปแล้ว ไปคราฟใหม่ก่อน ตอนนี้ก็อาหารเราก็เริ่มไม่ขาดแคลนแล้วเนาะ อ่า มาคราฟของต่ออีกนิดนึง ใช้สองอันเนาะ cobblestone เหล็ก ผมเผาเหล็กไว้ด้วย อยู่ไหนอะ ข้างนอก เหล็กเยอะมากตอนนี้ บอกเลยว่าเหมืองใต้บ้านเราใหญ่มากนะ แล้วถ่านก็ไม่พอด้วย นี่ไง ไม่เป็นคนเอาถ่านเนี่ย ไม่มีถ่านเลยเนี่ย เอาไป เอาไป โอเค สวัสดีน้อง น้องก็พยายามว่ายหนีเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ ไป เดี๋ยวต้องคงปักทอสกลางฟาร์มหน่อยเนาะ โดยเราสามารถทำได้โดยเอาสแลบมาวางไว้ตรงน้ำเนาะ ผมขอคราฟสแลบก่อน แบบนี้เลย กดชิปและเล็งส่วนบนไว้ โอเค แล้วก็ปักทอสเนาะ แบบนี้ ปักทอส ปลูก แล้วเดี๋ยวเราปลูกพังกินด้วยเนาะ ไหนๆเราก็ไปเจอมา ปลูกไปสักริมนี้นะ อุ๊ย โอเค เราจะไม่อดอยากเหมือน part แรกๆแล้วเนาะ part นี้เราเริ่มมีอันจะกินละ ครับขนมปัง จริงๆผมอยากจะรอให้ฝนหยุดตกก่อนเนาะ แต่นี้มันยังเช้าอยู่ผมเลยนอนข้ามเวลาไม่ได้ ขนมปังมา โอเค เดี๋ยวเหลือไว้ล่อสัตว์ด้วยเนาะ ภารกิจหลักเราก็ไปหาวัว หาไก่ หาแกะ กัน โอเค ไปกันเลยเนาะ อืม ผมว่าผมต้องคล้ายนี่ ครับเจ้าตัวรั้วก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปตอนที่ผมครับ เอ่อ รั้วเสร็จแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน วับ โอเค กลับมาอีกครั้ง ก็ผมก็คราฟรั้วมาประมาณนี้เนาะ นี่ทั้งรั้วทั้งประตูมาประมาณนี้ ความจริงประตูผมไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนี้หรอก มัน มันกดคราฟผิด เฮ้ เอ่อ มืดแล้ว งั้นเรานอนก่อนเนาะ ฝนจะได้หยุดตกด้วย โอเค ออกตามล่าหาสัตว์มาเลี้ยง อืม มากั้นรั้วไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค ไป เอาสัตว์มาเลี้ยง ตรงนี้ ตรงนี้มัน มันขึ้นได้ไหมอ่ะ เออ ฮึบ เออ <laughs> วางผิดนะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  อ่า ตรงนี้กว้างนิดนึง โอเค นี้ไว้แบบนี้ รูปทรงมันก็จะแปลกๆเนาะ เพราะผมยังไม่ได้ เคลียร์พื้นที่เลย เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะดูดีกว่านี้ โอเค เริ่มภารกิจ หาสัตว์ ผมก็อยากได้วัวก่อนเนาะ ไก่ตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แถวบ้านเรา อื ม ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ในไบโอมทุ่งหญ้าด้วยเนาะ เอ้ย นี่ไงพ่อค้าที่ผมสังหารไปมันเกิดมาอีกแล้ว ดูมันขายทุกคน <laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ทำต่อหน้าผู้ชมเนาะ อืม นี่ไงวัว ตัวเดียวเหรอ นายอ่านั่นนั่นนั่น โอเคเราได้วัวแล้วเนาะ episode นี้เราก็จะแพร่พันธุ์ขยายเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เดินมาเร็ว เออผมมีเชือกนี่หว่า อ่าไม่ซื้อ ไม่ซื้อ มีเชือกแล้วอะไรอะไรก็ดีขึ้นเนาะ โอ้ไข่ มาเลยมาเลย ก็ที่ผมหันมาดูบ่อยๆก็ถ้าเกิดเราห่างจากมันมากเชือกมันสามารถหลุดออกจากสัตว์ได้เนาะ แล้วสัตว์มันก็จะหนี นั่นไง ไม่ทันขาดคำ โอเค แต่มาเจ้าวัว เข้ามา ค่ะ นี่มาก อึบอึบ ก็แพ้พันหน่อยเนาะ เย่ ตอนนี้ก็กั้นปิดเลยเนาะเดี๋ยวจะเลี้ยง ไก่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปหาไปเอาไก่มา อืม อ่ะนี่ไก่ อ่าไก่ก็ถึงจะมีตัวเดียวแต่เราก็สามารถเอาไข่มันมา ก็กลับมาอีกครั้งนะเมื่อกี้ที่ผ่านไฟดับนะทุกคน เอามามา โอเคเจ้าไก่ เอาติดต้นไม้ ก็ลืมแล้วว่ามีเชือกมันลากได้นะ น่าจะลากได้สัตว์ทุกชนิดเลยมั้ง มา อ่ามานี่ เข้ามา เข้ามานี่เข้ามา เจ้าไก่ เอ่อ โอเค นี่ อ่า ปิด เอ้ย ไปหาตัวก่อนเนาะ อ๋อ ที่ผมบอกว่ามันสามารถตัวเดียวก็สามารถเพิ่มได้ก็ไข่เนี่ยปาไปเนาะ มันมีโอกาสว่ามันจะเกิดลูกเจี๊ยบ โอเค ผมมีอีกไหมอ่ะ น่าจะเก็บไว้สักสองสามใบด้วยนะ หรือคิดไปเอง นี่ไง เอ้า น้องวัว ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ติด ติด โอเค อ่า แล้วเราไปหาตัวเนาะ อืม เจ้าไก่ เจ้าอยู่ไส อาหาร เจ้า เอ็น พี ซี หน้าเลือด อืม ไก่มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ โอ้ ไบโอมหนองน้ำ ผมไม่อยากไปไหนไกลบ้านเลย เดี๋ยวลงทาง นี่ไงไก่ มันนี่ ลงมา เฮ้ย ผึ้ง เราเจอผึ้งแล้วทุกคน โอ้ รังผึ้งน้อยๆ มีน้ำผึ้งแล้วด้วยเนาะ ก็เราขอขอเซฟพิกัดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวหาไม่เจอเหมือนรอบที่แล้วอีก ไป เจ้าไก่ อ้าว ตรงนั้นก็มีไก่ เอาไปด้วยดีไหม ไม่เอาแล้วกัน อ๋อ อยู่แถวบ้านเลยรังผึ้ง ก็ในอนาคตก็ พวกรังผึ้งก็คงจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตแล้วเนาะ มาเข้ามา โอเค ตอนนี้ว่านอนสอนง่ายเนาะ เข้าง่าย โอเค สองพันซะ ก็เราก็ได้สัตว์สองชนิดที่เราต้องการแล้วเนาะ ส่วนหมูยังต้องรอไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่มีแครอทเลย โอเค ปลูกข้าวไปก่อน ตัดไม้หน่อยเนาะ เพราะว่าผมครับ เอาไม้มาทำเป็นรั้วหมดเลยอะ หรือเอาแกะมาเลยนะ เอาแกะมาเลี้ยงเลยกัน เดี๋ยวใส่คอกหนึ่งก่อน อ่า สักแถวๆนี้เนาะ ให้มันอยู่ใกล้ๆกันไว้ นี่ แค่นี้น่าจะพอเนาะ ก็ตอนนี้ก็ทำเป็นฟาร์มเล็กๆก่อนเนาะ ฟาร์มปศุสัตว์เล็กๆ มันเล็กไปหรือเปล่า อีกช่องหนึ่งอะ โอเค ไปหาแกะต่อ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอแกะเนาะ เพราะตอนนั้นที่เราไปตัดขนแกะก็ค่อนข้างไกลอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน วับ ก็ตอนนี้เราเจอแกะเนาะ มา เจ้าแกะน้อย มากับขาซะดีๆ แบะ เอ้ยนั่นแพะไม่ใช่แกะ <laughs> อ้าวตัวนึงไม่มา โอเค มานี่นี่จะได้ตั้งใจเดินหน่อย มืดอีกแล้วทุกคน เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ โอเค เอ้า แกะหาย อ๋อ อยู่นี่ นี่เชือกมันชอบหลุดเนาะ มามามา ขอเดินซิกแซกกันเนาะ อย่ามันตกถ้ำ มามามา ก็ใน episode หน้า เราก็จะไปหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ หรือจะไปเนเธอร์ดี สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะว่าอยากให้ผมไปที่ไหนก่อน ปิดประตู เออ แพร่พันธุ์ก็ภารกิจวันนี้ของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะ กับแกะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ แล้วก็วัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ อ้าวได้อีกแล้ว ฮะไก่ก็ต้องได้ไหม เอา seed เพิ่มก่อนเนาะ อ๋อ อ๋อค่อยปลูก ขอลองแพร่พันธุ์ก่อน เจ้าไก่โอเคยังไม่ได้เนาะเก็บไข่ โอเค ก็ใน episode นี้ก็คงจะมี ถึงโอกาสณเวลาที่พอสมควรแล้วเนาะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ โอ้มันมองอะไรกัน ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใน episode หน้า อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าจะให้ผมไปหา Villager หรือว่าจะให้ไป Nether ก่อนนะ แล้วเจอกัน